สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย2ค่ะ
พี่ใบหม่อนนะครับ
พี่มีนานะคะสำหรับปีการศึกษานี้นะคะ อยากชวนน้องๆม.1 แล้วก็ม.4 นะคะ เข้ามาศึกษาเข้ามาสมัครกันที่โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย2กันเยอะๆนะคะ พี่ใบหม่อนคะ
ครับผม
เราจะเปิดรับม.1 กับม.4 วันไหนอะเมื่อไหร่
ซึ่งในปีนี้นะครับเราจะรับสมัครน้องม.1 และม.4 เนี่ยในวันที่ 11 มีนาคม ถึงวันที่ 15 มีนาคมนี้นะครับ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับผม น้องมีนาคิดอะไรอยู่เหรอครับ
พี่มาก็ดีเลยค่ะเพราะพี่รู้ไหมคะว่าม.4 ปีเนี้ยเราอ่ะจะเปิดรับแผนอะไรบ้าง แต่ว่าหนูอ่ะรู้มาอยู่แผนหนึ่งนะคะ วิทย์คณิตค่ะ
อังกฤษคณิตครับ
อังกฤษเกาหลีครับ
และอังกฤษจีนครับ
สำหรับการสอบของน้องๆม.1 นะครับ จะมีการสอบในวันที่ 25 มีนาคม ประกาศผลและรายงานตัวในวันที่ 29 มีนาคม โดยจะมีการมอบตัวในวันที่ 1 เมษายนนี้นะครับ
ครับ ส่วนน้องๆม.4 นะครับ จะมีการสอบคัดเลือกวันที่ 26 มีนาคม ฟังผลพร้อมรายงานตัววันที่ 30 มีนาคม และมอบตัววันที่ 2 เมษายนนี้ครับผมพี่เฟียสครับพี่เฟียสครับ แล้วน้องๆต้องสอบวิชาอะไรกันบ้างเหรอครับ
ก็จะมี 5 วิชาหลักนะครับ นั่นก็คือวิทย์ คณิต ไทย สังคม และภาษาอังกฤษนั่นเอง
ครับ
ซึ่งน้องม.1 นะครับ จะไม่มีเกณฑ์ขั้นต่ำ ส่วนน้องม.4 เนี่ย ถ้าจะได้รับการประกาศรายชื่อนะครับ ต้องใช้คะแนน 50% ขึ้นไปนะครับทุกคน สู้ๆนะครับทุกคน
สู้ๆครับ แล้วมาเจอกันที่โรงเรียน
ฤทธิยะวรรณาลัย2นะคะ